สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่อง Mimi on tour อีกแล้วนะคะ วันนี้มีมี่จะให้ทุกคนดูการทำชิงช้ามันทำยังไงค่ะ เดี๋ยวบ้านต้นจะขุดหลุมอยู่ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้นะคะ เราต้องขุดแค่ได้แค่นิดเดียวใช่ไหมคะป้าต้นพอได้นิดเดียวใช่ไหมคะ ทุกคนค่ะ ตอนนี้นะคะปู่มิมี่กำลังเอา อันไม้นี้ออกค่ะ เพื่อที่จะทำชิงช้านะคะ
ไรเลย
<laughs> อะไรยูทูบเบอร์ไงคะปู่ นี่ค่ะก็คือว่ากำลังทำเสียงดังใช่ไหมคะเนี่ย นี่นะคะก็คือว่าปู่มิมี่นะคะ <laughs> ไม่มิมี่มาทำมิมี่ นี่คือปู่มิมี่กำลังทำนะคะ เย้ เออแล้วนะ
ลูกไหมหืม
อุ้ย เอ็ม บ้าไหมให้เออ ให้หมูไม่หมด ให้ไม่หมด มาต้นมาต้นขุดถึงสองเด็ดใช่ไหม มาต้นขุดถึงสองเด็ดนะ อันที่สองกำลังลงนะคะ อันที่หนึ่งลงแล้วนะคะในไฟยากเลย ทำไมนะ นะคะชิงช้าผมไม่ได้เท่านี้นะคะ ตอนนี้นะคะ เอาอีกไม้หนึ่งนะคะอะไรก็ไม่รู้แต่มิมี่ยังไม่รู้นะคะเนี่ย ค่ะมิมี่กำลังลงเสาที่สองแล้วนะคะ นี่นะคะมิมี่ขอกินน้ำก่อนค่ะไปเลย นี่ค่ะกำลังเอาลงเลยค่ะ มิมี่เช็ดแป๊บนึงเดี๋ยวทุกคนจะเห็นว่าน้ำมันเป็นน้ำดื่มค่ะ นี่เลยค่ะ
ที่จำกัดพอ นี่มันสามเมตรเนี่ยป้ากันเมตรหนึ่งเมตร
สองจุดสามสองจุดสี่เลยสลาวะ
ตอนที่จะดันตัวนั้นจะได้ก็มาเรื่องตัว เด้อ เดือนนี้ จ่ายค่าไฟเอง
ทุกคนค่ะตอนนี้นะคะปู
เออ ระดับน้ำมา
Mimi กำลังนะคะ
เอาระดับน้ำ
ทำปูนนะคะ ตอนนี้นะคะกำลัง ทำปูนอยู่นะคะตอนนี้ปูนนะคะ อันนี้คือปูนทั้งนั้นเลยค่ะ
เออ
ที่ทุกคนเห็นก็คือท่อนหินผสมปูนนะคะ
นี่ระดับนี้นะ
ตอนนี้กำลังเอาปูนเข้าชิงช้า เข้าต้นไม้เลยนะคะปูนเข้าต้นไม้เลย
เหยียบเสา มันได้เลื่อนลงมาอย่างนี้บ่ เลื่อนลงบ่
ตรงกลางจะ ไม่รู้สิ โหซิกแซกซิกแซกของแมตเตอร์เนี่ยอะไรกันเนี่ย ติดเป็นลูกแล้วนั่นติดเป็นลูกภูเขาใช่ไหม
ที่แรกว่าจะเอาเป็นรูปภูเขา
มัน ฮะ
ที่แรกว่าจะเป็นภูเขา
ใช่ไง
แต่เอาเป็นต้นไม้ดีกว่าไหม
เอาเป็นต้นไม้โอเค
หรือจะเอาเป็นภูเขาแล้วมีต้นไม้
เอาเป็นภูเขาแล้วมีต้นไม้ดีกว่า
แบบนี้นะวางลงอย่างนี้
อือฮึ
เออ วางลงตรงกลางนี้ กดแน่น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  กดแรงกว่านี้กดแรงกว่านี้
ท่านอย่าพาหนูล้มหรือเปล่าเนี่ย
อืม อ๋อ เออว่าไป
เดี๋ยวมันยังไง
ไปแล้วนะ